เช้านี้ผมสั่งกาแฟจาก Grab พักเที่ยงก็แวะซื้อของที่มินิโซ ระหว่างวันทำงานเนี่ยก็ใช้คอมแล้วก็มือถือทั้งวัน เย็นๆก็เจอรถ Volvo วิ่งอยู่บนท้องถนนครับ ฟังดูก็เหมือนจะเป็นวันธรรมดานะ แต่ว่าทุกสิ่งที่ผมพูดมาเพื่อนๆไม่ได้เป็นแค่ผู้ใช้ครับ แต่สามารถเป็นเจ้าของได้ด้วยครับ วันนี้ผมอิก บรรพตจากช่องถามอีกกับอิกก็จะชวนมาหาโอกาสลงทุนในชีวิตประจำวันกันครับ ผมเริ่มวันด้วยการเรียกรถจาก Grab Super App ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนไปทำงาน นอกจากนี้บางวันก็ยังใช้ Grab สั่งอาหารส่งของแล้วก็จ่ายเงินด้วยนะครับ พักกลางวันผมก็ชอบแวะไปซื้อของที่มินิโซ ร้านที่มีแล้วกว่า 7,000 สาขาทั่วโลก ร่วมมือกับ Marvel Disney Sanrio สร้างสินค้าของใช้ในชีวิตประจำวันน่ารักน่ารักออกมาไม่หยุดเลยนะครับทำงานอยู่กับโลกดิจิทัลก็เต็มไปด้วยความเสี่ยงว่าอาจจะโดนแฮ็กนี่ก็เลยเป็นที่มาของบริษัทอย่าง CrowdStrike และ Palo Alto CrowdStrike นั้นปกป้องอุปกรณ์อย่างแล็ปท็อปมือถือด้วย AI ส่วน Palo Alto นั้นก็โดดเด่นด้าน Network Security แล้วก็ได้ Rating Leader จาก Gartner ในยุคที่ Cyber Attack นั้นเกิดขึ้นทุกวันครับ Cyber Security นั้นก็ถือว่าเป็นด่านหน้าที่ขาดไม่ได้ ช่วงเลิกงานเดี๋ยวนี้ผมก็เจอรถ Volvo วิ่งผ่านบ่อยมากๆ ทุกคนรู้ไหมครับว่า Volvo เนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ของ Geely และ Geely นั้นก็กำลังรุกตลาด EV อย่างจริงจังครับ ด้วยหัวใจของรถ EV ที่ไม่ได้อยู่เพียงแค่ดีไซน์หรือเครื่องยนต์ แต่ว่าอยู่ที่แบตเตอรี่ด้วย CATL ก็คือผู้ผลิตแบตเตอรี่ EV รายใหญ่ที่สุดของโลก มี Market Share อยู่ที่ 38%ส่งให้ Tesla BMW Mercedes-Benz ต่างก็เลือกใช้แบตเตอรี่จาก CATL และ CATL ก็ยังเพิ่งสร้างสถิติ IPO ใหญ่ที่สุดในโลกในปี 2025 ครับพอถึงเวลาพักผ่อนพวกเราก็อาจจะคุ้นเคยกับการไถ TikTok ก่อนนอน แต่ว่าที่จริงก็จะมีอีกแอปก็คือ Kuaishou ที่มีผู้ใช้งานต่อวันกว่า 400 ล้านคน จุดเด่นก็คือ Live Commerce และล่าสุดก็ยังเปิดตัว AI Kling ที่สร้างคอนเทนต์อัตโนมัติได้ทันทีด้วยนะครับ นี่คือบริษัทระดับโลกที่อยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราอยู่แล้ว และเราสามารถลงทุนได้ผ่าน DR80 ของกรุงไทย นักลงทุนไทยก็สามารถที่จะก้าวจากผู้ใช้สู่ผู้ถือหุ้นได้ง่าย ๆ วันนี้นะครับผ่านตลาดหุ้นไทย ข้อดีของ DR ก็คือซื้อขายด้วยเงินบาท ไม่ต้องแลกเงินให้ยุ่งยาก ไม่ต้องเปิดบัญชีหุ้นต่างประเทศ ได้รับสิทธิประโยชน์ด้านภาษีเหมือนกับลงทุนในหุ้นไทย และได้รับเงินปันผลเหมือนลงทุนหุ้นต่างประเทศโดยตรงครับ ส่วน 80 นั่นคือรหัสของผู้ออก นั่นคือธนาคารกรุงไทย ซึ่งก็เป็นผู้ออก DR รายใหญ่ที่สุดในไทย สร้างโอกาสให้กับนักลงทุนไทยได้เข้าถึงหุ้นระดับโลก ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีความเสี่ยงครับ เช่นความผันผวนของราคาหุ้นต่างประเทศ ความผันผวนของค่าเงิน ความเสี่ยงจากผู้ออกตราสาร แต่ว่านักลงทุนก็มั่นใจได้นะครับ เพราะว่ากรุงไทยนั้นก็มีเครดิตเรตติ้ง Triple A และมีประสบการณ์ออก DR มานานหลายปี สามารถที่จะดูแลสภาพคล่องให้ซื้อขายได้ต่อเนื่องครับ ถ้าเพื่อนนั้นมีคำถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ตามช่องทางนี้เลยนะครับ ครั้งต่อไปที่เพื่อนๆสั่ง Grab ซื้อของจากมินิโซทำงานหน้าคอมหรือว่าเห็นรถ EV วิ่งบนท้องถนน อย่าลืมนะครับว่าเพื่อนๆไม่ได้เป็นแค่ผู้ใช้ครับ แต่สามารถเป็นเจ้าของและก็เติบโตไปพร้อมกับแบรนด์ระดับโลกได้ด้วย DR80 ถ้ามองว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดเซฟคลิปนี้เอาไว้ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ผมเอ็มพจน์จากช่องถามอีกกับอิกลากันไปก่อน สวัสดีครับ